ยาริสเข้าใหม่โคตรสวยคันนี้สีแดงสดใสค่ะใครที่กำลังมองหารถสวยๆ warranty ศูนย์ยังเหลือๆอยู่หันจากป้ายแดงลงมาประมาณ 200,000 บาทสนใจนะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยโตโยต้ายาริสคันนี้เป็นแบบ5ประตูนะคะเป็นรุ่นแฮชแบ็กใครที่สนใจรถสวยๆสภาพดีๆ warranty ศูนย์ยังเหลือๆดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยคันนี้ 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะบอกเลยนะคะไม่ช้ำเลยภายในเป็นเบาะผ้าสีดำมีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อยระบบหน้าจอแบบ touch screen DVD ค่ะใครสนใจนะทักเข้ามาได้เลยเบอร์นี้เป็นเบอร์ส่วนตัวทัก add ไลน์เข้ามาได้ด้วยสอบถามรายละเอียดได้ตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยบอกเลยคันนี้มีแค่คันเดียวสีสวยๆแบบนี้จัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะและช่องโตโยต้ามือสอง by อิ๋วค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันใครกำลังมองหารถสภาพน้องๆป้ายแดงคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือๆจัดมาเลยกับโตโยต้ายาริส 1.2 ตัวสปอร์ตบอกเลยอายุน้องนะไม่ถึง1ปีปี 23.24 ไม่ใช้งานเพียงแค่ 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นราคาสนนอยู่ที่ 449,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทแค่ 8,000 เท่านั้นเองสนใจนะสอบถามรายละเอียดพี่ทักเข้ามาได้เลยบอกเลยคันนี้ไม่ช้ำเลยนะคะพี่ๆคะแล้วก็ warranty ศูนย์ยังเหลือๆเลยใครที่กำลังมองหารถใช้งานเพิ่มเติมหรือจะซื้อให้คนในครอบครัวนะคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ประหยัดจากป้ายแดงไปก็เยอะนะคะพี่ๆคะแล้วก็ยังได้รถที่มี warranty ศูนย์ยังเหลือน้องๆป้ายแดงไม่ช้ำเลยสักทีรักยิ้มไม่เห็นสีแดงสวยสดใสขนาดนี้พี่ทักเข้ามาได้เลยนะมาดูสภาพด้านหน้าค่ะนี่ เริ่มต้นในส่วนของนะคะตัวไฟหน้านะคะพี่ไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam LED หลอดลูกแก้วมีมาให้แล้วครบเส้นสายนะคะนี่สวยงามอย่างใสเนียนกริบเลยคันนี้ใช้งานไม่ถึง1ปีนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักได้เลยเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง 0987067324 ก้มลงมาด้านล่างค่ะพี่ขากระจังหน้านะคะแผงรังผึ้งนะคะพร้อมกับกระจังสีดำสวยอย่างนี้นะคะสีดำเงานะปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับด้านหน้าเป็นโฉมหน้าปัจจุบันโลโก้โตโยต้าตัดมาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆเลยคันนี้บอกเลยนะโฉมหน้านี้ค่อนข้างที่จะออกแบบได้แบบโฉบเฉี่ยวแล้วก็ตอบโจทย์นะคะใครที่มองหารถสวยๆสภาพดีเป็นรถอีโคคาร์แล้วเป็นสีแจ๊สสวยๆแบบนี้นะพี่คะเป็นสีมงคลด้วยนะสีแดงนะคะจัดมาเลยนะคะพี่ไม่ต้องคิดเยอะนะคะคันนี้บัตรประชาชนใบเดียวเอฟฟ้ารับรถกับบัตรได้เลยนะคะ เครดิตดีประวัติดีนะคะไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องดาวน์ก็คือไม่ต้องดาวน์ไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาทนะคะคันนี้แถมยังมีนะคะประกันให้ด้วยนะคะมีประกันให้ด้วยมี warranty จากทางร้านให้ด้วยนะคะพี่ๆขาแถมยังใครจองตอนนี้นะจัดไปเลยค่ะประกันเครื่องเกียร์1ปีจัดมาให้เลยรับรถด้วยนะต้องรับรถด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีมาให้พร้อมๆเลย1ปีนะคะรับไปเลยทันทีบอกเลยคันนี้น้ำมันให้ด้วยเต็มถังจัดมาเฉพาะคลิปนี้เฉพาะคันนี้ด้วยนะคะเริ่มต้นอีกหนึ่งที่นะคะนี่ด้านข้างนะก้มลงมาด้านล่างโอ้โหคันนี้อุ่นๆเลยเพิ่งเข้ามานะสีนี่ ขอให้เห็นเลยนะคะไม่มีทำสีเพิ่มเติมแน่นอนคันนี้สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะรอยต่อระหว่างกันชนค่ะไม่ดุงไม่อ้าเลยนะคะนี่ก้มลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะเราจะมาเจอกับตัวล้อค่ะนี่ตัวยางได้เป็นยางบริสโตนนะคะแล้วก็ยางนี่ใหม่มากเลยนะใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะตัวยางเป็นยางปี23มาพร้อมกับตัวรถนะคะแล้วก็นะคะล้อแม็กปัดทูโทนปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะดิสเบรกเหลือเต็มๆเลยนะคะแล้วก็ด้านในค่ะนี่ ขออภัยนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างบอกแล้วว่าเข้ามาสดๆร้อนๆนี่ตัวโช้คนะคะ ไม่มีคราบของเหลวใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะหัวน็อตไม่ขยับ นะคะยางใช้งานได้อีกยาวคันนี้คุ้มมากนะใครได้ไปคุ้มมากเลยนอกจากจะประหยัดเงินแล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนก็แค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ ด้านบนค่ะไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนชนหนักจมน้ำเราไม่รับนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน 100% ฟิล์มนะคะติดมาใหม่ๆใช้งานได้อีก5ปี10ปีเลยคันนี้นะคะอยู่ในร่มจอดในร่มตลอดนะบอกเลยฟิล์มใช้งานได้อีกยาวนะคันนี้แล้วก็คิ้วกันสาดมีมาให้นะคะติดก็ออกมาจากศูนย์เลยนะคะจัดมาแล้วนะคะเจ้าของเดิมจัดมาให้แล้วเต็มๆครบๆเลยนะคะตัวกระจกนะคะกระจกมองข้างนะคะสีแดงตัดกับสีดำค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคันนี้นะเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนของแผงประตูค่ะ หัวน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะตามสเต็ปเดิมของเรานะคะไฟเบอร์นะคะคุณภาพดีคุณภาพแท้นะคะจากโตโยต้าเลยไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะกระจกบานแท้นะคะปั๊มโลโก้โตโยต้ามาครบนะคะแล้วก็ในส่วนของซิลิโคนจ้ะ ตึงๆเลยโทษทีไม่ใช่ตึงๆแน่นๆเอาพูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะไม่ขยับนะคะพี่ขาสภาพโคตรดีคันนี้บอกเลยนะสวยมากสติกเกอร์คำเตือนมอกอะไรมีมาครบเลยนะคะซิลิโคนตรงนี้แน่นเลยนะคะปลอดภัยไม่มีการดึงออกไปทำสีแน่นอนเพราะฉะนั้นด้านบนนะคะอยู่รอดปลอดภัยนะคะเข้ามาด้านในค่ะพวงมาลัยค่ะ3ก้านนะสวยๆเลยนะคะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้ด้วยสตาร์ท ทีเดียวเลยนะคะนี่ ตัวไมล์เป็นไมล์แท้นะคะพี่ๆขา 18,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะปรับกระจกนะคะควบคุมโดยระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็นะคะส่วนหน้าจอนะคะเป็นระบบแบบนะคะทัชสกรีนนะคะมีระบบ DVD มาให้นะคะเกียร์อัตโนมัติค่ะคันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ไหมเดี๋ยวเราลองดูนะเหยียบเบรกนะคะใส่เกียร์ถอยนะคะ คันนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะไม่มีกล้องถอยมาให้นะตัวแอร์เป็นแอร์แบบ manual ค่ะเย็นทุกช่องเย็นทุกรูนะคะแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ปัดมาเรืองแสงมาให้แล้วก็คอนโซลค่ะคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างที่จะสะอาดนี่คือสภาพเข้าใหม่นะน้องๆป้ายแดงนะคะคันนี้สีดำทั้งคันนะคะพี่ๆค่ะสีดำทั้งคันเลยเป็นแบบ แฮชแบ็กสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะคันนี้มีสัมภาระเยอะนะคะช่วงไหนที่มีสัมภาระเยอะก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะพี่คะสามารถพับแยกได้ด้วยนะคะใครสนใจนะอย่าลืมทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยคันนี้บอกเลยนะว้าวมากสวยมากด้านบนค่ะนะคะปุ่มรับสัญญาณเป็นแบบระบบครีบฉลามให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็นะคะแผงประตูด้านหลังค่ะ ไม่มีหัวน็อตขยับนะคะ แล้วก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยตัวเบาะนะ สวยจริงนะคันนี้ใครชอบสีหลังด้านหลังนะคะ ใครชอบข้างในภายในเป็นสีดำนะ คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์สปอยเลอร์มีติดมาให้แล้วค่ะ จากโรงงานนะคะ เส้นไร้ฝ้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะยาริสตรงรุ่นค่ะ คันนี้นะคะ โอ้ค่อนข้างที่จะสวยเลยไม่ช้ำเลยนะคันนี้บอกเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังกันบ้างดีกว่า นี่ สวยจริง สวยจึ้งคันนี้หัวน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คอยู่ครบจ้านะคะ ไว้ใจได้เลยรถที่นี่ค่ะ เกรด 5 ดาวอยู่แล้วค่ะนะคะ รถเกรด A นะคะ รับรางวัลตรวจสภาพรถแบบ 5 ดาวอยู่แล้วคันนี้ ด้านล่างเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าด้านล่างตอนนี้มีแถมอะไรมาให้บ้าง อุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะมีมาให้แล้วครบนะ เป็นรถรุ่นใหม่รถอีโคคาร์เขาไม่มีล้อให้นะเขาไม่มียางอะไหล่ให้นะคะเขามีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้นะคะ เพื่อจะได้ใช้งานง่ายๆเนาะไม่ต้องหนักเนาะเผื่อเราแบบว่าแค่ยางแบนอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์ฉุกเฉินสามารถนะคะทำให้เรานะขับไปถึงร้านได้ขับไปถึงอู่ได้นะคะ สบายเลยคันนี้ใครสนใจนะทักเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลย ตลอด 24 ชั่วโมงเจอคลิปตอนไหนทักได้ตอนนั้น เรามาดูสภาพหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ